วันนี้มีมีน้องแมวเดินเป็นเพื่อนนะคะ นี่น่ารักจัง นี่น่ารักจังเป็นเพื่อนอีไอเล่นเหรออีไอเล่นเหรอให้เล่นด้วยเหรอจ๊ะ น่ารักจังอยู่ในบ้านอยู่หลังไหน บ้านอยู่หลังไหนคะบ้านอยู่ไหนจ๊ะ อีไอแลนด์เข้ามาเดินออนออนออนอยู่ ไปส่งบ้านไหมอ่ะไปส่งเราที่บ้านไหม ไปไปบ้านเรากันไป มา เดินตาม ทางนี้ เราเดินทางนี้ เดินตาม <laughs> น่ารักจัง เลิก อยู่บ้าน มาตามบ้านเรามามาบ้านเราก็มา มาไหม มาเร็ว เจอน้องแมวนะคะ น้องแมว คุณจังมาคุณมากเลยอ่ะ เอาเอามาบ้านเราอยู่นี่บ้านเราอยู่นี่มา มาไหม มาไหม มาเร็ว ไม่มาเดี๋ยวไปเลยนะ ไม่มาเดี๋ยวไปเลยนะ ตามไปน้องตาม น้องแมวตาม ไปไปบ้านเรากัน มาเร็ว เดินเดินดักหน้าดักหลังเดินไหนดีตา ไปไหมไปเลยนะ มาไปเลยนะ มาตา มาตานั่นดูเกินแน่เดินตามเรา ไปบ้านแม่ไปไปมามาบ้านแม่ไป ไปไหมไม่ไปไม่มาใช่ไหมบายบายนะ เราถึงบ้านแล้วนะเราบายบายนะมา มาไหม วิ่งตามวิ่ง มาไหม ฮะอ่ะ อืมดูจังมา อืมอืม อืม เป็นผือล่ะที่ทำคนสู้สู้สู้กันหืม นั่นดูจัง เป็นผืออีบาผู้บาเมียนี่ อยู่อยู่อีบาผู้บาเมียทำตามใช่ ซึ่ง เป็นผือ บายบายจ้าไปไปแล้วนะขอบคุณนะคะ